อ่ากลับถึงบ้านแล้วครับ เมนูวันนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เริ่มเริ่มแล้ว เริ่มย่างปลาทูก่อนนะครับ ย่างให้เหลืองๆครับ อันนี้เราก็มาเด็ดกระถินนะครับ นี่กระถินเรา กระถิน บ้านเราเองครับ พริกก็เริ่มมาแล้วครับพริกหอมแดงกระเทียมครับ มา อุปกรณ์พร้อม อ่า อ่าอันนี้เราก็เริ่มตำแล้วครับ อ่า เริ่มหล่นแล้วครับ ปลาร้าครับ น้ำปลาร้าครับ อืม
งงดิ
แล้วก็เริ่มกรองครับ โหน่งมากเลยครับโหน่งครับ รู้จักไหมครับ ปลาร้าโหน่ง แก้ว
หนม
เอาละครับเริ่มแล้ว โอ้
เค็มบ่ล่ะ
มะนาวรอแล้วครับ เอาละครับเรียบร้อยครับ เมนูวันนี้
น้ำพริกปลาร้า ภาคกลาง
น้ำพริกปลาร้าครับ
ไม่ใช่ป่นอีสานบ้านนะ
ไม่ใช่ป่นน้ำพริกปลาร้าครับ โอ้สุดยอด